มาแล้วครับมากันแล้วนะครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับซื้อโต๊ะไม้สักตู้ไม้สักเหรียญเก่าทองเหลืองเก่าถ้วยชามเบญจรงค์เครื่องลายคามเครื่องเงินเก่ากระเพาะปลาเก่าตะเกียงลานตะเกียงเจ้าพายุนาฬิกาเก่าเหรียญเก่าแบงก์เก่าเหล้าเก่าทุกชนิดทุกสภาพขายได้เรารับซื้อนะครับบ้านใดมีของพวกนี้นะครับสามารถนำออกมาขายได้เลยนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงนำออกมาขายให้เราได้เลยนะครับเรามาบริการรับซื้อถึงหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ให้ราคาสูงด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ